สุเทพก็ที่ประเทือน
ครับหลวงพ่อญา ศีลวัณโณนะครับ เทศน์ณวัด
เทียนการบริจาคเทียน
สามราฏบำรุงนะครับหรือวัดโคกหมูนะครับ
ในหายก็ปฏิปทาที่วัดทุกรูปทุกเชิงทุกเนียมมันสามารถเฉลยเทียนเนียมบานพุทธเทวดาคาตกเทวดากาสะเทวดาช่วยประเทียนควรเอาอย่างยมเสยปรองเงินใส่ใจโสจำเริญคือปีบานเงียคือชนายบัญชาคือปัญญาประมาณใจปรารถนา เมียอายุวันสวัสดิ์บูรสิริภูมิพลังสามัญโชติชัชวานสุขสานิรันเทินการแสดงสันติสาธนาเพียรเรียเรียวการในคือผู้เหมาะสมกินกาเกลียสมปัญจเกลียทานเกลียเรียวการเองสันในวังเรียรู้ประการที่หลักบาลิเอง
สาธุ
พุทธิยามุเล
สักยานังนันติ
วัตโนเอวังตวังวิชโย
โหยชยาสุชยมัง
อปราจิตปัลลังเกสีเส
ปัทวิโภคะเรอภิเสเกสาปะพุท
ธานัง
อาคาปะโตปโมทันติสุนาคาตังสุมัง
สุ
ปปาตังโสโหติตังสุขโนสุโม
โตจะสุยินทาง
พระมจาริสุปทางกินะกายกรรมังวาจาก
รรมัง
ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิ
ทีเตปทาคินา
ปทาคินานิกาตวานลพันตเท
ป
ทาคิเน